หก ทุติยสันทิฏฐิกสูตร ว่าด้วยธรรมที่ผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง สูตรที่สอง สี่สิบแปด ครั้งนั้น พราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม พระองค์ตรัสว่า ธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ข้าแต่ท่านพระโคดม ธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ย่อมมีด้วยเหตุเพียงไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ถ้าอย่างนั้นเราจะย้อนถามท่านในเรื่องนี้ ท่านพึงพยากรณ์เรื่องนั้นตามสมควรแก่ท่าน พราหมณ์ ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ท่านรู้ชัดราคะที่มีอยู่ภายในว่า ราคะมีอยู่ภายในเรา รู้ชัดราคะ ที่ไม่มีอยู่ภายในว่า ราคะไม่มีอยู่ภายในเราหรือไม่ พราหมณ์กราบทูลว่า รู้ชัดพระพุทธเจ้าค่ะ พราหมณ์ การที่ท่านรู้ชัดราคะที่มีอยู่ภายในว่า ราคะมีอยู่ภายในเรา รู้ชัดราคะที่ไม่มีอยู่ภายในว่า ราคะไม่มีอยู่ภายในเรา อย่างนี้แลคือ ธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง พราหมณ์ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ท่านรู้ชัดโทสะที่มีอยู่ภายใน โมหะที่มีอยู่ภายใน เหตุเครื่องประทุษร้ายทางกายที่มีอยู่ภายใน เหตุเครื่องประทุษร้ายทางวาจาที่มีอยู่ภายใน รู้ชัดเหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจ ที่มีอยู่ภายในว่า เหตุเครื่องประทุษร้ายภายในใจมีอยู่ภายในเรา รู้ชัดเหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจที่มีอยู่ภายในว่า เหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจ มีอยู่ในภายในเราหรือไม่ พราหมณ์กราบทูลว่า รู้ชัดพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์การที่ท่านรู้ชัดเหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจที่มีอยู่ภายในว่า เหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจมีอยู่ภายในเรา รู้ชัดเหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจที่มีอยู่ภายในว่า เหตุเครื่องประทุษร้ายทางใจ ไม่มีอยู่ภายในเรา อย่างนี้แลคือ ธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน พราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต ทุติยสันทิฏฐิกะสูตรที่หกจบ